สวัสดีครับจากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะครับตอนนี้เราเตรียมต้นไม้มานะครับก็เดี๋ยว เดี๋ยวจะมีแบบ ปลูกหน้าดินให้ดูด้วยปลูกหน้าดินเป็นยังไงนะครับ มีตั้งต้น อะไรเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวแมคโครเข้าเลยแมคโครเข้าเลยแต่ถ้า ทุกท่านมีไม่มีก็ใช้มือได้นะครับใช้สอบเสียมได้แต่อันนี้แมคโครเข้าเลยว่างอย่างนี้แล้วปั้นโคกป้าตุ้ยว่าไงบ้างครับ ป้าตุ้ยทางนี้หน่อยทางนี้หน่อย
เออ
อยู่ทางนี้หน่อยครับอ่าหันกล้องนิดนึง
ใช่ว่า
อธิบายนิดนึงว่าเป็นไงปลูกหน้าดิน
ปลูกหน้าดินมันก็ดีอีกแบบงะ
ครับ
ก็ก็คือเราขุดลึกลงไปถ้าเราขุดฝังพื้นดินเราเรียบๆอย่างเงี้ยนะถึงจะที่เทตามแต่ถ้าเราขุดฝังปุ๊บดินมันแน่นแล้วก็การให้น้ำอ่ะน้ำมันจะขังอยู่ในหลุมมากเกินไปหรือหน้าฝนมันจะขังในหลุมมากไป เราจึงวางหน้าดินแล้วเอาดินขึ้นมาเท่ากับเรายกโขดเขาเรียกปลูกหน้าดินประมาณนี้
อ่า หน้าดินนะครับ
มันจะสะเด็ดน้ำ รากจะไม่เน่า
ครับผม
ถ้ารากจะเน่าต่อเมื่อท็อปลง
ครับ
อืม
อ่า
ท็อปไม่ลงแต่ที่มันที่เราปลูกที่เราขุดหลุมลงไปทำไมถึงเน่าบางทีน้ำมันก็จะขังเพราะดินเนี่ยเดี๋ยวนี้มันแข็ง
ครับ
มันก็จะมียกล่อง ยกโขด ถ้าอีกอย่างถ้าคุณจะประหยัดคุณจะ save คุณก็ปลูกหน้าดินอย่างนี้
อ่า
อ่าแต่ทีนี้พอสามสี่ปีไปคุณต้องซื้อดินดิบมาใส่อีกที
อ่า
โขดมันต้องขยายไปเรื่อยๆ
ครับ
เอ่อรอบแรกเลยที่คุณเริ่มปลูกปุ๊บนี่ต้นใหญ่พี่ป้าปลูกอ่าเนี่ยดูเอา แล้วเราก็จะมีคนนำไปสองคนที่หาจุของมันแล้วก็ใช้แมคโคร
ครับ
ถ้าคุณคุณมีคนคุณจะเอาคุณวันก็ปลูกได้น้อยเนาะ
ครับ
ถ้าอย่างเงี้ยมันก็จะได้เยอะแมคโครช่วยได้เยอะ
อ่า
อืม สนใจก็ติดตาม
ติดตาม
ใช่ น่าสนใจ
ติดตาม อ่า
หลาย ๆ แบบ
หลายๆแบบนี่ปลูกหลายๆแบบให้ดูนะ
ใช่ อย่างนี้มันก็จะ save ไปอย่างหนึ่งอย่างงู้การยกล่องเห็นไหมมันก็เปลืองขึ้น อันนี้มันจะประหยัดได้หน่อย
อ่านะ
อันนี้ก็ทำให้ลูกค้าป้าตุ้ยทุกเจ้าเอาไปพิจารณาเอาว่าจะเอาแบบไหน
ครับผม ลองดูนะไม่มีรองก้นหลุมไม่มีอะไรนะปั้นขึ้นมาเลย
อืม
ปั้นขึ้นมาเลยนี่ให้ดูอย่างนี้เนี่ยปึ๊บ แต่งสวยๆเลยแต่งสวยๆอ่า
อ่าเดี๋ยวอยากสวยเราคนมาแต่งอีกทีหนึ่ง
นี่ให้ดูแบบนี้นะครับ
นะ อ่า ดินก็สวยดี รากก็จะเดินดี
เดินดีนะ นี่คือตัวอย่างนะครับปลูก บนดินปลูกบนดินแล้วปั้นโคขึ้นมาเลยนะครับ
หน้าดิน
เพื่อสมาชิกหลายอ่าปลูกหน้าดินเพื่อสมาชิกหลายท่านที่ที่ที่ใช้รุ่นนี้ไปก็เราก็เราก็เคยแนะนำนะว่าปลูกหน้าดินเลยคุณก็
หน้าดินเนี่ยเนี่ยวางวางไว้
ปลูกได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นมะฮือมารุ่นสุดมะฮือมารุ่นในเข่งเนี่ยก็ปลูกอย่างนี้ได้เลยนะครับ วางแล้ววางวางอย่างนี้ละปุ๊บปุ๊บปุ๊บเนี่ยโฟกัสให้ดูนิดนึงอย่างนี้นะครับมาละเดี๋ยวอันนี้มาอีกรอบละ
มาแล้วมาแล้ว
นี่ให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับทุกท่านจะได้เห็นนะว่าทุเรียนเนี่ยมันปลูกได้
ลากน้ำดู
ได้หลายหลายหลายช่องทางได้หลายแบบนะครับนี่เขาก็ mark จุดไปละ mark จุดไปละเออระยะเท่าไหร่นะครับห่างเท่าไหร่ก็ตั้งตรงนี้ แมคโครก็ ถากขึ้นอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูกันแบบนี้นะครับ สั้นๆ สั้นๆ ถ้าคุณไม่มีแมคโครไม่มีอะไร คุณสามารถปลูกได้ด้วยตัวเองนะครับ ได้ด้วยตนเองนะครับ โอเค สวัสดีครับ แล้วติดตามในคลิปหน้าสาระดีๆ มันเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย ผมพยายามย่อยๆคลิปไว้นะ จะได้ดูกันง่ายๆนะครับ สวัสดีครับ เราลุงหมูปุต้นไม้อยู่ที่ตำบลแก่งหางแมว อำเภอแก่งหางแมว จังหวัดจันทบุรีครับ กับแปลงเกษตรสาธิตที่สี่ครับ